อุ้ยทางนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแม่ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรไร้ขอบเขตค่ะเมื่อนี้เซิงม่วนเข้ามาขนาดนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พามาอยู่ที่ปิยะฟาร์มค่ะที่ปิยะฟาร์มเขาบอกว่ามาตรการเขาเนี่ยเข้มข้นมากโดยเฉพาะมาตรการ Biosecurity นั้นที่นี่บอกได้เลยว่าเข้มข้นเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยแล้วทำให้ที่นี่สามารถขยายใหญ่ได้ด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่าระบบการบริหารจัดการอันแสนจะเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเขาบอกว่าที่นี่ลงรายละเอียดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกจุดเลยค่ะเพราะฉะนั้นที่นี่จะม่วนซื่นขนาดไหนจะเป็นจังใดเนาะคุณผู้ชมตามมาด้วยกันเลยนะคะเด้อกริ๊ว
อาหารสัตว์บก CPF ร่วมสร้างความสำเร็จเคียงข้างเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
พี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะอยู่กับชมหน้านะคะพี่โอ๊ตนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ผมกษาณปิยชาติสกุลครับชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับเป็นฟาร์มสุกรครับอยู่ที่อำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดรธานีเพิ่งได้มรดกโลกไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ
มาถึงที่ปิยะฟาร์มทั้งทีเจ้าถิ่นของแท้พาเที่ยวแบบนี้แต่กว่าจะเข้าไปได้ได้ข่าวว่าที่นี่มาตรการค่อนข้างเข้มข้นอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับเข้ายากมากก่อนที่จะมาก็ต้องเช็คประวัติมาก่อนทุกท่านครับ
ก่อนที่ยุ้ยจะมายืนคุยพี่โอ๊ตตรงนี้มีการตรวจสอบประวัติมาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับแจ้งทางทีมงานเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยคือต้องตรวจสอบอะไรบ้างคะพี่โอ๊ต
ตรวจสอบประวัติว่าไปที่สุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดมีการติดเชื้อสู่ในกระบวนการผลิตเราหรือเปล่าแล้วก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยพอที่จะเข้าผ่านกระบวนการ Biosecurity ของเราไหม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผ่านและ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อคะ
ในส่วนนี้เราก็ต้องทำการอาบน้ำฆ่าเชื้อเปลี่ยนชุด
โอเคงั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตพาไปเลยค่ะ ที่นี่เห็นเขาว่าเข้มข้นสุดๆเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่โอ๊ตคะต้องทำไงบ้างคะ
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเช็คประวัติแล้วนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องดูกันว่าสิ่งไหนที่จะนำเข้าได้เราก็จะมีป้ายบ่งชี้ว่าสิ่งไหนที่เอาเข้าได้อนุญาตเข้าได้และไม่อนุญาตเอาเข้าสิ่งของต้องผ่านด้วยตู้ UV ก็คือตู้นี้นะครับล็อกเอาไว้นะครับผมเพื่อฆ่าเชื้อด้วยหลอด UV ส่วนบุคคลเนี่ยครับทำการที่จะเข้าห้องสเปรย์นะครับต้องอาบน้ำแล้วก็มีการตรวจสอบการอาบน้ำสะอาดไม่สะอาดด้วยเจลทดสอบ สิ่งสกปรกเนี่ยครับผม
นี่ไงพูดถึงเจลก็มาเลย
ใช่ครับต้องขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้องแต้มบริเวณข้อมือนี้หลังจากที่อาบแล้วเนี่ยเราจะมีการตรวจเช็คว่าผู้ที่เข้าเยี่ยมชมฟาร์มหรือว่าพนักงานเนี่ยมีการอาบน้ำได้สะอาดไหม โดยการ recheck อีกทีหนึ่ง
โอ้ยนี่ไงเขาเป๊ะปึงเป๊ะปังเบอร์นี้เลยแล้วยุ้ยเห็นข้อมูลเนี่ยคือห้ามเงินสดเข้าฟาร์มอันนี้เพราะอะไรคะ
เราจะไม่อนุญาตให้นำสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้าฟาร์มเลยทุกอย่างที่เข้าไปในฟาร์มคือมีความเสี่ยงทั้งหมดส่วนตัวไหนก็ตามที่จำเป็นต้องเอาเข้าเราต้องลดความเสี่ยงในการฆ่าเชื้อในหลากหลายรูปแบบครับผม
ทีนี้อย่างยุ้ยเข้าไปเนี่ย จะเป็นห้องสเปรย์
ใช่ครับ
อย่างขั้นตอนสเปรย์กับมุดน้ำเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างคะ
คือแล้วแต่คนชอบครับแต่ว่าสเปรย์เนี่ยจะเหมาะกับพนักงานผู้หญิงที่อาจจะมีวันพิเศษผมก็จะทำอีกห้องหนึ่งพิเศษให้เอาไว้แต่ผู้ชายโดยส่วนใหญ่แล้วครับก็จะเป็นบ่อมุดน้ำตัวผมเองอยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานก็ต้องผ่านกระบวนการตามปกติแล้วผมก็มุดน้ำครับ
ซึ่งมุดน้ำเนี่ยน้ำที่เราทราบกันดีก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช่ครับที่ปลอดภัยสำหรับคนนะครับ
ค่ะต้องปลอดภัยเอาล่ะได้เวลามุดน้ำแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะคะพี่โอ๊ตไปละ แดงแปลงร่างเรียบร้อยค่ะผ่านน้ำยาฆ่าเชื้ออาบน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะต้องมาคุยกับทางพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตยุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นในโซนแรกเราไปไหนดีคะ
เดี๋ยวเราต้องตรวจการอาบน้ำของน้องยุ้ยก่อนนะครับว่าอาบน้ำสะอาดหรือเปล่า
อะไรนะคะต้องตรวจด้วยเหรอคะ
ต้องตรวจครับเรามีทีมงานตรวจนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยดี
อันนี้คือขั้นตอนการตรวจสอบการ อาบน้ำก่อนเข้าไปแผนกยูนิตที่เลี้ยงนะครับพนักงานใหม่ๆ21วันแรกเนี่ยต้องมีการตรวจทั้งหมดจริงๆมี5จุดเพื่อตรวจสอบตั้งแต่ศีรษะข้อมือและข้อเท้าสารที่แต้มเนี่ยครับเป็นสารจำลองสิ่งสกปรกแต่จริงๆคือ UV gel นั่นเองเราเลยเอา UV gel เนี่ยมาเช็ค
ค่ะ
ตามจุดว่าพนักงานสระผมหรือเปล่าได้อาบน้ำสะอาดไหม ในห้องเนี่ยมันมีน้ำยาฆ่าเชื้อก็จริงแต่ที่สำคัญที่สุดคือการอาบน้ำครับสำคัญที่สุด
ซึ่งผ่านการอาบน้ำสระผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะอย่างถ้าเกิดตรวจสอบของยุ้ยเมื่อกี้คือผ่าน
ใช่ครับ
ถ้าไม่ผ่านจะยังคือขึ้นยังไงอะพี่โอ๊ต
ก็จะเป็นรอยเป็นเจลขึ้นเลยครับ แล้วก็ต้องกลับไปอาบน้ำใหม่
อ๋อ คือทำไมถึงต้องเข้มขนาดนี้คะพี่โอ๊ตคะ
Biosecurity สำคัญที่สุดครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี Biosecurity แข็งแรงเข้มข้นเนี่ยมันจะลดการใช้ต้นทุนเกี่ยวกับยาข้างในได้เราจะเน้นการป้องกันเป็นหลัก
ดูอย่างนี้แล้วจริงๆผู้บริโภคอย่างเราได้สบายใจตั้งแต่ปลายทางแต่ตรงนี้แล้วนะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปโซนไหนก่อนคะกี้
เดี๋ยวพาเข้าไปในโซนเลี้ยงสุกรขุนละกันครับ
ค่ะ โอ้โหบรรยากาศแบบดีมากคือถ้ามองเผินๆอ่ะยุ้ยก็ดูไม่ออกอ่ะว่าที่เนี่ยเป็นโรงเรือนหมูนะต้องถามพี่โอ๊ตเลยว่าจุดเริ่มต้นของปิยะฟาร์มคืออะไรคะ
เริ่มต้นจากการที่ผมจะเรียนจบแล้วแล้วก็ขณะเรียนเนี่ยผมก็ทำธุรกิจช่วยที่บ้านไปด้วยแล้วก็อยากจะทำอีกธุรกิจหนึ่งก็เลยมองเป็น ฟาร์มสุกรครับ
ก็เหมือนกับเริ่มต้นจากศูนย์เลยไหมคะ
ศูนย์เลยครับเพราะว่าผมจบบัญชีมา
โอ้โห
ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ ทำงานฟาร์มเลยแม้แต่อย่างเดียวหมูเป็นๆตัวหนึ่งอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยผมเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทเอกบัญชีได้เกียรตินิยมอันดับ1 3 ปีครึ่งแล้วก็มาต่อ MBA ที่มหาลัยขอนแก่นครับ ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วครับก็เห็นที่บ้านเนี่ยค้าขายรถจักรยานยนต์มาเป็นลักษณะธุรกิจแบบซื้อมาขายไปหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับทางด้านบัญชี management เนี่ยเราก็เห็นว่าทุกธุรกิจมี life cycle ของมันเราก็เลยอยากจะทำอีกธุรกิจหนึ่งที่เสริมขึ้นมาจากธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยมองเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรผมเห็นคุณป้าของผมเนี่ยครับกับญาติพี่น้องเนี่ยทำฟาร์มสุกรแล้วก็ประสบความสำเร็จเราก็เลยมีโมเดลมีต้นแบบที่ดีเราก็เลยตั้งใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมครับหลังจากนั้นผมก็ไปฝึกงานที่ฟาร์มของคุณป้าครับประมาณ1 เดือนครึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้องค์ความรู้ทั้งหมดจากทีม consult ของทาง CPF ผมจำได้เลยวันแรกที่ผมแบบเริ่มเลยอ่ะตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่เป้นะครับมาหาผมที่มหาวิทยาลัยเลยแล้วก็เอาน้ำมาไปตรวจก่อนเลยว่าน้ำที่ดินผืนนี้ผ่านไหม นั่นคือเห็นแล้วว่าอ่ะทาง CPF เนี่ยเขามีทีม service แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วช่วยเหลือเราแบบตั้งแต่สมัยที่ผมอ่ะยังเรียนหนังสืออยู่แล้วเมื่อผมจบวันนั้นผมจำได้เลยว่าก็ทีมงาน CPF เนี่ยครับผมยังไม่รู้จักใครเลยนะครับมางานรับปริญญาผมเลยที่บ้านว่าเนี่ยทีม CPF นะลูกที่เขาจะมาดูแลหลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะได้เจอกับพี่เอี่ยวพอผมก็จบกลับมาปุ๊บก็คือสร้างฟาร์มแล้ว พี่เอี่ยวก็จะให้ความรู้ทุกอย่างการทำฟาร์มหมูเนี่ยมันตั้งแต่การก่อสร้างเลยครับถ้าเกิดระวางแบบไว้ดีมันจะลดความเสียหายลดปัญหาได้เยอะมากครับแม้กระทั่งขั้นตอนการซื้อที่ดินเนี่ยเราก็ต้องเอาที่ดินเนี่ยให้ทาง consult ดูก่อนเพราะว่าการตั้งฟาร์มเนี่ยครับเราต้องสำรวจบริเวณความหนาแน่นของการเลี้ยงปริมาณน้ำที่จะต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงทำประชาพิจารณ์กับสังคมรอบข้าง เราต้องทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรก
นอกจากเรื่องของผังเรื่องของการสร้างตั้งแต่ซื้อที่ดินไม่พอการวางผังตรงนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับโรงเรือนของเราเนี่ยครับเราจะวางโรงเรือนให้พระอาทิตย์เนี่ย ไม่ส่องเข้าไปในโรงเรือนทำให้ความร้อนในโรงเรือนเนี่ยลดน้อยลงด้วย
ซึ่งแนวคิดนี้มาตั้งแต่เมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้วต้องยอมรับในองค์ความรู้ของทางทีม consult ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นถังอาหารเหลืองๆเนี่ยนะครับ ที่เรามีการเติมอาหารจากโรงงานอาหารสัตว์เนี่ยจะเป็นรถไซโลมาดังนั้นเมื่อรถไซโลเข้ามาเนี่ยจะต้องใช้งวงช้างในการเติมอาหารขึ้นข้างบนสายไฟทั้งหมดเราจะไม่ตั้งอยู่บริเวณด้านนี้เลยเราจะย้ายไปที่ด้านหลังแทนลดเกี่ยวกับอุบัติเหตุในการที่เราเนี่ยจะเติมอาหารเข้าไป
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งด้านหน้าเนี่ยเราก็จะรับอากาศที่บริสุทธิ์จากด้านนอกมาพัดลมอยู่ด้านท้ายซึ่งก็อยู่ใกล้กับ เสาไฟฟ้า สายไฟที่ดึงเข้ามาที่พัดลมเนี่ยก็ใช้น้อยประหยัดสายไฟด้วย
โอ้โฮ
จะถูกวางแผนบางทีเรามาเราอาจจะไม่คิดว่าเอ๊ะมันคืออะไรแต่จริงๆทุกอย่างมีรายละเอียดหมดเลยครับ
โอ้โฮนี่เป็นรายละเอียดแล้วยุ้ยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละที่ทำให้ปิยะฟาร์มมีความแตกต่างจากที่อื่น
คือทุกอย่างมันมีการปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆดังนั้นรูปแบบฟาร์มเป็นแบบไหนเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่ใหม่ที่สุด เราก็เลือกลงทุนแบบนั้นเลยครับที่เขาจะมาแนะนำเนี่ยพี่บอกว่าทำแบบนี้เพิ่มไหมแบบนี้จะดีกว่านะ เราก็ทำอัพไปเลยอะครับทั้งการขุดบ่อไบโอแก๊สที่ลึกขึ้นการทำระยะห่างที่เหมาะสมมากขึ้นสุดท้ายแม้กระทั่งผ่านมาถึงขั้นนี้เนี่ยสิ่งที่เราลงทุนไป 20 ปีมันยังสามารถปรับปรุงและทันสมัยขึ้นเรื่อยๆได้
เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากวิสัยทัศน์แล้วก็การมองการไกลด้วยความเข้าใจที่มีต่อชุมชนสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่วันที่เริ่มต้น
มันมีความยากนี่คือความน่าสนใจของมันถ้าธุรกิจไหนที่เข้าง่าย คนก็จะมาทำเยอะแต่ธุรกิจที่ยากมันก็จะมีความยากที่เป็นคนกรองคนระดับหนึ่งเหมือนกันที่จะทำได้ขนาดไหนและเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ทำได้ก็ไม่เท่ากันอีกวัดกันที่ประสิทธิภาพวัดที่ต้นทุนที่แข่งขันกันได้จริงๆในทุกธุรกิจเนี่ยครับมันจะมี2ปัจจัยคือปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ปศุสัตว์ไทยเนี่ย ด้านราคาเนี่ยค่อนข้างจะควบคุมได้ยากครับแต่สิ่งที่เราสามารถจัดการได้คือเรื่องของต้นทุนเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิภาพทั้งหมดเนี่ยมันมีปัจจัยที่ควบคุมได้เช่นสายพันธุ์และเลือกสายพันธุ์ที่ดีของทาง CPF นะครับอาหารแล้วก็ใช้โรงงานอาหารที่ไม่ไกลแล้วก็สดใหม่เสมอที่โรงงานที่ขอนแก่น ก็สามารถควบคุมคุณภาพได้และมีการตรวจสอบคุณภาพที่ค่อนข้างเข้มข้นอันดับต่อมาคือในส่วนของพนักงานก็มีความสำคัญมากรวมถึงระบบด้วยเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ตามกระบวนการเนี่ยสามารถดำเนินการไปตามแผนที่กำหนดโรงเรือน2โรงเรือนพันกว่าตัวพนักงานคนเดียวเองนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งหมดนี้มาจากพนักงานที่มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการ
ใช่ครับ
โอ้โฮนี่ถือว่าเป็นการใช้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะ
คือผมจะบอกพนักงานทุกคนรวมถึงหัวหน้างานที่คอยตรวจสอบว่า ทุกอย่างผิดพลาดได้ปัญหามีหมดขอรายงานตามความเป็นจริงเราเห็นตัวเลขตามความเป็นจริงเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตามความเป็นจริงถ้าเรามองแต่ตัวเลขให้ตัวเลขดูดีอย่างเดียวปัญหาอาจจะถูกหมกไว้ข้างใต้พรมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เขาต้องมีความแบบเต็มใจและความกล้าที่จะมาบอกว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงอันนี้คือสิ่งสำคัญครับ
ไหนๆก็มาแล้วทีมส่วนหนึ่งแนะนำตัวกันหน่อยไหมคะ
อันนี้เป็นหมอตองนะครับชื่อเล่นหมอตองนะครับ ดูแลฝั่งนี้ทั้งหมดเลยครับทั้ง28หลังนะครับ น้องคนนี้นะครับก็คือ น้องเต้ยครับจะดูเป็นหลักที่โรงเรียนอนุบาลด้านล่างครับอยู่ทำงานมานานละแล้วก็เป็นพนักงานแต่ตอนนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยสัตวบาล แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจรวมถึงทีมงานที่เหลือตรงนี้ครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
ตรงนี้ที่เราพามาชมเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของสุกรรุ่นขุน วันนี้จะเป็นวันที่ย้ายเก็บประสิทธิภาพจากอนุบาลมาอยู่ที่หมูขุน ก็คือเป็นวันที่เขาเปลี่ยนสถานที่เลี้ยงอะครับมาสู่ที่ใหม่ของเราที่มีประสิทธิภาพได้ดีเนี่ยเพราะว่าการย้ายขึ้นมาจากอนุบาลมาขุนเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่ไกล หมูไม่บอบช้ำ แล้วก็ประสิทธิภาพส่วนหนึ่งที่วัดเหมือน KPI อะนะครับของฟาร์มเราเนี่ยแม่หมู1ตัวเนี่ยครับเราสามารถที่จะผลิตลูกต่อปีได้เท่าไหร่ จริงๆเป้าเราเซตเอาไว้ที่ 32 ตัว แต่ว่าน้องเนี่ยสามารถทำได้ประมาณ 34-35 ตัว แต่สิ่งที่สำคัญเราจะไม่ได้วัดแค่ลูกหย่านมต่อแม่ต่อปี เราจะมองถึงขุนต่อแม่ต่อปี เพราะบางทีจำนวนลูกหย่านมต่อแม่ต่อปีที่ส่งออกมาเนี่ยถ้าคุณภาพไม่ดีและมีเสียหายในสุกรขุนเนี่ยก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของฟาร์มไม่ดี ฟาร์มเราเนี่ยก็คือเป็น unit เดียวกัน unit เดียวกันหมายความว่ามีความสามัคคีร่วมกันทำให้การดูแลการตรวจรับลูกหมูเนี่ยครับมีการยืดหยุ่นแล้วก็เลี้ยงดูอย่างสม่ำเสมอบางครั้งเนี่ยลูกหมูบางตัวเนี่ยอาจจะตัวเล็กหน่อย แต่เราให้โอกาสเขาเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ทำให้ประสิทธิภาพที่ดีในสุกรรุ่นขุนได้เหมือนกัน หมอไซแก้วโยไลครับเป็นคนดูแลฝั่งนี้ทั้งหมดครับ ของเรารับพ่อแม่พันธุ์มาจากทาง CPF นะครับเป็นสายพันธุ์ลูกดก ผมจำได้เลยว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คือการเลือกเป็นหมูสายพันธุ์ Free Perch หมูสายพันธุ์เนี่ยการจัดการต้องเข้มข้นกว่าปกติมาก แต่เราจะได้ในส่วนของการเติบโตและต้นทุนที่ดีขึ้นจากการที่เขาปลอดโรคและเขาโตไว ดังนั้นเนี่ย การที่เราเนี่ย เลือกสายพันธุ์ เลือกชนิดอาหาร เลยจำเป็นตั้งแต่ตอนต้น แต่คราวนี้ด้วยความที่สุกรตัวหนึ่งเนี่ยจะออกมาขายเนี่ยครับมันเป็นประมาณปีกว่าๆระยะเวลาในการผลิตปีกว่าเนี่ยมันทำให้เกิดจุดตรวจสอบการทำงานที่ต่อเนื่องยาวนานทุกๆ จุดมันมีโอกาสที่จะเสียหายได้ เราต้องเข้าไปลงในรายละเอียดในแต่ละช่วงเลยครับว่าเป็นยังไงพอทุกครั้งที่เขาโตขึ้นเนี่ยอาหารปริมาณน้ำการจัดการต่างๆ คือเปลี่ยนหมดเลย เราต้องปรับให้สอดคล้องไปกับทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ เชิญครับ
ตรงนี้ก็คือเป็น back office เป็นหลังบ้านเลย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้คือหมวกเรายังต้องใส่อยู่ไหมคะพี่โอ๊ต
ถอดได้แล้วครับเพราะเกิดอยู่ในบริเวณนี้ก็สามารถถอดได้เลยครับ
อ๋อถอดได้แล้ว คือสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะคะเราเชื่อเรื่องการบริหารจัดการของพี่โอ๊ตจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคือมันดูเรียบง่ายแต่ทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย จัดโซนตรงไหนยังไงบ้างคะ
ก็คือโซนนี้นะครับจะเป็นโซนจัดซื้อทั้งหมด ก็จะมีการเช็คประวัติเกี่ยวกับทั้งประวัติสินทรัพย์ รวมถึงซัพพลายเออร์ที่ผ่านการคัดเลือก ส่วนที่ติดกันนี้น้องๆเขาก็จะส่งเอกสารมาให้กับแผนกสต็อกครับ สต็อกยาวัคซีนวัสดุต่างๆ แล้วก็จะมาในส่วนของน้องตรงๆนะครับ part นี้ก็จะคอยดูแลเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็สต็อกสุกรทั้งหมด ครับผมก็มีการชั่งอาหารตรวจนับสต็อกสุกรน้องก็จะเป็นคนเข้าไปหน้างานลุยที่หน้างานเลย ประสิทธิภาพทั้งหมดก็จะถูกส่งมาที่โต๊ะนี้นะครับก็คือจะเป็นโต๊ะของน้องมินนะครับก็คือจะคอยดูแลเกี่ยวกับฝ่ายผลิตข้างในเราทั้งหมดต้องถูกส่งมาที่นี่เพื่อคีย์ข้อมูลเข้าไปเวลาสำคัญที่สุดถ้าประจำวันต้องส่งทุกวัน
ซึ่งจะเห็นว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า Data หรือว่าข้อมูลมากๆต้องรายงานตามความเป็นจริง
ถูกต้อง นี่คือสำคัญที่สุดเลยครับถ้าเกิดเราทำข้อมูลขนาดนี้เนี่ยแล้วเป็นข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ถึงแม้มันไม่ดีแต่เราเห็นว่ามันจริงอันนี้ใช้ได้ ดังนั้นการที่ผมวางแผนทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะมีจุดตรวจสอบอยู่ว่าถ้าเกิดตรงนี้ผิดจะไปโผล่ที่ตรงไหนเพื่อที่ทำให้ได้ข้อมูลที่เที่ยงตรงที่สุดครับในการตัดสินใจ
นอกจากข้อมูลที่เที่ยงตรงที่สุดยังเป็นข้อมูลที่จำเป็นที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดกรณี over information หรือว่าการเฟ้อของข้อมูลที่เยอะเกินไป
ใช่ครับถ้ากิจกรรมไหนที่ไม่เป็นประโยชน์จะถูกตัดออกทันทีเพราะถ้าเกิดเอกสารมากเกินไปมันเป็นการสิ้นเปลืองเวลาของพนักงานถ้าเกิดเรารวมเอกสารเมิดเอกสารเข้าหากันได้ลดเอกสารได้เราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันครับการได้เรียนบัญชีมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเอามาทำคือการตรวจสอบและการวางระบบให้กับพนักงานทำบันทึกเราสามารถ จัดแจงรายละเอียดให้สามารถจะเก็บข้อมูลได้ละเอียดเมื่อเก็บข้อมูลได้ละเอียดปัญหาที่เกิดขึ้นเราสามารถ tracking ไปได้เลยครับว่ามันเกิดตรงไหนเกิดอะไรขึ้นไม่มีงานไหนที่มีปัญหาเลยแต่ปัญหานั้นนะครับถ้าเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงเวลาทันเวลาและจริง เราก็จะสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมาแก้ไขได้ทันเวลายิ่งทันเวลาเท่าไหร่ความเสียหายก็น้อยลงเท่านั้น
อันนี้นั่นคือเรื่องของการจัดการในส่วนของเอกสารนะเดี๋ยวจะได้เห็นเต็มๆแต่จริงๆอ่ะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ถูกแฝงเอาไว้ในห้องทำงาน back office หลังบ้านด้วยนั่นคือเรื่องสุขอนามัยของพนักงานทุกคนเลยซึ่งเป็นอีกหนึ่งสวัสดิภาพที่สำคัญ
ครับผมก็คือว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนที่มีโควิดเข้ามาเนี่ย ฟาร์มเนี่ยมีการทำ Biosecurity อยู่แล้วแล้วเราก็ทำเข้มข้นขึ้นไปด้วยถ้าเกิดทุกท่านเห็นในส่วนของหลอดไฟเนี่ยครับจะเห็นว่ามีหลอดสีขาวกับหลอด ที่ยังไม่ได้เปิดเอาไว้เนี่ย
ใช่เป็นหลอดคู่ขนานกัน
ใช่ครับคนทั่วไปอาจจะมองว่านี่เป็นหลอดไฟแบบธรรมดาแต่จริงๆแล้วหลอดนี้คือหลอด UV เอาไว้ฆ่าเชื้อ ครับผมเมื่อพนักงานไปทานข้าวเนี่ยเราก็จะเปิดหลอดเนี่ยครับฆ่าเชื้อเอาไว้ยาทั้งหมดก่อนส่งเข้าฝ่ายผลิตเนี่ยน้องเขาก็จะเอามาไว้ที่ห้องนี้หรือในห้องยาเราจะเปิดฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งก่อนส่งเข้าไปให้กับฝ่ายผลิตข้างใน ถึงแม้ว่าน้องในออฟฟิศทั้งหมดเนี่ยครับไม่ได้เข้าไปสัมผัสตัวน้องหมูแต่ว่าทุกคนก็ต้องผ่านการอาบน้ำ100%
หรือแม้กระทั่งคนที่นอนอยู่ที่นี่ก็ต้องอาบน้ำนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> หมายถึงพี่โอ๊ตนะเพราะพี่โอ๊ตเล่าให้ฟัง
ใช่ครับพอดีผมก็พักที่ฟาร์มตัวผมเองก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานเหมือนกันก่อนที่ผมจะเข้ามาผมก็ต้องปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงหลอด UV อ่ะเห็นว่าไม่ได้อยู่แค่เฉพาะใน back office หลังบ้าน
ใช่ครับเกือบทุกจุดเลยครับในบริเวณที่การทำความสะอาดหรือการฆ่าเชื้อแบบละอองสเปรย์เนี่ยไม่สามารถทำได้
อย่างเช่นห้องอาบน้ำที่ทุกคนก็ต้องผ่านมา
ทุกครั้งที่เราอาบน้ำฆ่าเชื้อเนี่ยเชื้อจะติดอยู่ตามผนังของห้องอาบน้ำเมื่อพนักงานอาบน้ำเสร็จแม่บ้านทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็จะมีการเปิดหลอด UV ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งในห้องน้ำหลอด UV ทุกหลอดเนี่ยครับเราคำนวณพื้นที่ขนาดหลอดขนาดนี้สามารถครอบคลุมและฆ่าเชื้อได้เท่าไหร่ต้องคำนวณให้หมดเลยนะครับ
นี่ไงลงรายละเอียดในทุกจุดจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปิยะฟาร์มถึงได้รับมาตรฐานแล้วก็ยังคงมาตรฐานที่อยู่ในระดับสูงแบบนี้มาได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความยอดเยี่ยมของการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองโหอันนี้นี่คือหมดหรือยังคะพี่โอ๊ต
ตัวสำคัญเราจะไว้ตรงนี้ก่อนของเราเป็นฟาร์มปศุสัตว์เราก็ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับกฎระเบียบของทางภาครัฐดังนั้นเนี่ยฟาร์มของเรานะครับปศุสัตว์เนี่ยเข้ามารับรองแล้วครับว่าเราเนี่ยได้เป็นฟาร์มมาตรฐานนะแต่ option อื่นๆที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นฟาร์มปลอดเชื้อ FMD ปลอดเชื้อ ASF แล้วก็เราทำมาตรฐานต่อเนื่องทุกๆปีในส่วนของ ISO ครับผมทำมาตลอดเป็น10กว่าปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มเลย
คือการจะทำแบบนี้แล้วยืนระยะมาได้เป็น10 ปีนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมความพยายามความอดทนความมีวินัยและที่สำคัญคือสิ่งที่สื่อสารให้กับคนในองค์กรเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ที่ฟาร์มเนี่ยเราก็เอาความรู้ในการวางระบบบัญชีจับในสิ่งที่ทาง CPF เขาสอนเราแล้วเอามาลงเป็นเอกสารเอามาลงเป็นตัวเลขทำให้ออกมาเป็นระบบการจัดการไหลเวียนเอกสารเหมือนทุกวันนี้ครับ
โอ้โหมาเห็นบรรยากาศที่ปิยะฟาร์มนะคะคุณผู้ชมทำให้เห็นเลยค่ะว่าเกษตรไร้ขอบเขตเนี่ยมันสามารถทำได้จริงเลยนะคะเพราะเห็นตัวอย่างจากพี่โอ๊ตแล้วซึ่งเรื่องของการไร้ขอบเขตเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงว่าจะต้องนำนวัตกรรมที่เลิศหรูหรืออะไรที่ล้ำนำสมัยมาใช้งานเลยค่ะแต่มันมาจากความรู้ความเข้าใจแล้วก็การใช้งานนำระบบระเบียบในวิธีการจัดการมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพวันนี้ชื่นชมพี่โอ๊ตมากจริงๆค่ะเพราะว่าเราตัดสินใจตั้งแต่วันแรกในการวางทุกอย่างให้มันถูกต้องนะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตคะฝากอะไรถึงเกษตรกรรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งใครที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนบางทีเอารับมาในหลาย generation แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้พี่โอ๊ตแชร์ให้เยอะมากเลย
ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการไทยเกษตรกรไทยผมพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นคนเลี้ยงสุกรเป็นเกษตรกรไทยนะครับก็อันดับแรกเลยคืออยากจะให้กำลังใจเกษตรกรทุกท่านผมเข้าใจว่ามันมีปัญหาเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วอะครับนอกจากเราจะมีเพื่อนที่ดีมีคู่ค้าที่ดีแล้วอะครับ อันดับหนึ่งเลยคือเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองจริงๆรัฐบาลไทยเนี่ยครับมีช่องทางมีบางส่วนงานสนับสนุนเนี่ยอยู่อยากให้ลองหาข้อมูลดูครับเราจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน BOI ก็สามารถเข้าร่วมได้การจะทำ ISO เหมือนผมเนี่ยก็มี ขั้นตอนที่สามารถช่วยเงินสนับสนุนได้เช่นเดียวกันนั้นอยากให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดมากขึ้นจะสามารถได้ช่วยทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นครับ
บางทีใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างที่มีอยู่แล้วมาบวกกับระบบระเบียบในการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพก็สามารถจะเห็นโมเดลความสำเร็จได้ที่เกิดขึ้นเหมือนที่ปิยะฟาร์มแห่งนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะรวมถึงชาวปิยะฟาร์มทุกคนด้วยและขาดไม่ได้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะส่วนครั้งหน้านะคะสำหรับเกษตรไร้ขอบเขตจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้พี่โอ๊ตและยุ้ยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานของเราอ่ะคือเราขายของที่มีคุณภาพให้กับลูกค้ามันจะเป็นการที่เราบอกพนักงานทุกคนได้ว่าที่เราต้องอาบน้ำกันอย่างเข้มงวดทุกอย่างเพราะว่าเนื้อสุกรทั้งหมดที่ส่งขายออกไปก็เป็นญาติพี่น้องเราทั้งหมดที่อยู่แถวนี้ได้กินเราก็รู้ว่ากินของที่ดีอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับการจะทำธุรกิจนะตอนนี้คือมันไม่ได้คือต้นทุนต่ำที่สุดนะแต่มันคือต้นทุนที่สามารถแข่งขันกันได้ เราสามารถเป็นตัวเองได้เราสามารถทำได้หลายอย่างเราสามารถใช้ความถนัดของเราได้ครับในการทำงานของเราให้ออกมาดีโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบใครเป็นตัวของตัวเองครับแล้วก็ทำให้มันดี